เหมือนตำรวจเอาลูกเราไปฆ่า ทำไมต้องเอาลูกเราขึ้นรถไป
ผู้ชายคนหนึ่งตอนแรกโดนพาตัวขึ้นรถกระบะ
อืม
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสักพักหนึ่งญาติได้รับแจ้งบอกว่าเขาตายคำถามคือเกิดอะไรพอตำรวจจับไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกอ๋อระหว่างที่พาตัวขึ้นรถกระบะท้ายรถมาเขาก็โดดลงจากท้ายรถตำรวจญาติก็เลยคาใจว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีปริศนาอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยขับรถมากำลังจะไปหาหมอเจอด่านตรวจเป็นของสภ.เมืองนครปฐมหลังจากนั้นตำรวจบอกเฮ้ยต้องตรวจฉี่ประเด็นคือเขาบอกคุณณัฐพลน่ะตอนนั้นฉี่ไม่ออกฉี่ไม่ออกใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวไปด้วยกันขึ้นรถสายตรวจไปจะพาไปซื้อน้ำคุณผู้ชมคะตอนนั้นตำรวจขับรถแล้วก็มีตัวคนตายนั่งอยู่ในกระบะแล้วไม่ได้นั่งคนเดียวเพราะมีตำรวจนั่งอยู่อีกนายนึง
โอ้ แล้วตำรวจก็อยู่ตรงนั้นอยู่บนกระบะด้วยแต่สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าคุณณัฐพลร่วงตกกระบะมาตายเองคุณผู้ชมฮะวันนี้เราไปเจอกับทางด้านของคุณป้ามณีแม่ของคุณณัฐพลด้วยวันนี้ร้องไห้กับทีมข่าวเลยนะฮะแล้วก็มีการบอกด้วยว่าลูกชายตัวเองเนี่ยลูกชายยังไม่มีความผิดอะไรเลย แม่คนตายบอกตำรวจสับเพร่า เอาลูกของแม่ขึ้นไปบนรถกระบะ